ทุกท่านมองกล้องก่อนนะครับพร้อมครับหนึ่งสองสามขอที่อีกหนึ่งหนึ่งสองสาม
ค้างไว้ก่อนนะครับ
ทุกคนสมอง
วิดีโอหน่อยครับพี่กดไลค์ให้ผมหน่อย
ยุทธศาสตร์การทำงานทั้ง สาม Active นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Active People Active Environment และ Active Society ค่ะ โดย
เรื่องสุขภาวะนะครับคือเรามองระดับเมืองเนี่ยนะครับทำไงให้มีเส้นทางที่เน้นความปลอดภัยนะครับมีการ training นะฮะกับเยาวชนเด็กรุ่นใหม่นะครับไม่ใช่แค่ไปแข่งนะตรงนี้ เราขยายให้ไปสร้างคนให้ตัวสู่การเหนื่อยนิ่งเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นต้องปรับเปลี่ยนเสมอนะครับนะฮะ อย่างต่อเนื่องของเรานะครับ ผม จะโชว์ข้อมูลโลกของคนไทยเนี่ยนะครับเรามาทำวิจัยออกมาเนี่ยก็จะเห็นอย่างที่ผมพูดนะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับบุหรี่ครับนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมโชว์ให้เห็นเนาะนะครับ top ยี่สิบสองปีแล้วนะครับในการก่อตั้งสสสนะครับปี ทำงานร่วมกันกับสมาคมกีฬานะครับเพื่อที่จะ ใช้กีฬาเนี่ย <laughs> จะเห็นอัตราจากโลก เอ็น ซี ดี เป็นสำคัญนะครับนะฮะซึ่ง
ซึ่งเป็นสมาคมที่ได้มีการจัดตั้งตามพรบ
หกสิบแปดเนี่ยจะพุ่งปรี๊ดนะฮะเจ็ดสิบแปดสิบได้เลยนะฮะภายในอีกประมาณมี Active Society นะครับระบบกฎหมายนะครับหรืออะไรบางอย่างที่มันช่วยนะฮะ
สร้างเสริมสุขภาพ ครับในการประชุมในวันนี้นอกจากสมาคมทั้งสองกลุ่มที่ผมเรียนแล้ว วันนี้ยังมีพิเศษอีกซึ่งมาหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นสงขลาหรือเชียงรายนะฮะทางจันทบุรีก็
อาจารย์อาจารย์วริศ เป็นอาจารย์อยู่ที่จุฬาก็ช่วยเราดูค่ะว่าไอ้ตัวพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งเนี่ย อันนี้ก็อาจารย์วริศก็ช่วยทำข้อมูลวิจัยละเพื่อ พวกเราจะได้ช่วยกันสื่อสารช่วยกันดูว่า หลายๆสมาคมค่ะพี่สุกรีเนี่ย เปิดพื้นที่เลยค่ะให้คนทั่วไปได้ไปออกกำลังกายกิจกรรมทางกายก็เป็นสิ่งที่อยู่ในตัวตนของพวกเราอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกท่านนะคะก็เลยอยากขอความช่วยเหลือค่ะไม่ใช่แค่เรื่องของการออกกำลังกาย
อันหนึ่งของสังคมไทย
นะครับอีกรูปนึงนะครับ หนึ่งสอง ขออนุญาตนะครับพร้อมครับหนึ่งสองสามขออีกทีครับหนึ่งสองสามขออนุญาตกดไลค์หนึ่งรูปครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม นิดเดียวครับผมพร้อมครับหนึ่งสองสามยิ้มด้วยนะครับพร้อมครับหนึ่งสองสามค้างไว้ก่อนนะครับ